สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันกับครูบอสนะครับ ในวิชาดนตรีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเสียงนะครับ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เสียงคือสิ่งที่เราได้ยิน เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ซึ่งเมื่อวัตถุสั่นสะเทือน จะทำให้เกิดคลื่นเสียง และคลื่นเสียงเหล่านั้นจะถูกส่งผ่านตัวกลาง อย่างเช่นอากาศมายังหูของเรา จึงทำให้เราได้ยินเสียงเหล่านั้นนั่นเองนะครับ นักเรียน เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นเสียงที่มาจากแหล่งธรรมชาติต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา เช่น เสียงของสุนัข เสียงของแมว เสียงไก่ เสียงฝนตกฟ้าร้อง เสียงน้ำไหล และนี่คือตัวอย่างจากเสียงที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ต่อไปเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับนักเรียน เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จะมีเสียงร้องเสียงพูดของเรานะครับ และเสียงอุปกรณ์ต่างๆ ที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นมานะครับ อย่างเช่น เสียงรถ เสียงโทรศัพท์ เสียงเครื่องดนตรี เสียงนาฬิกาเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เสียงร้องของมนุษย์ เสียงนาฬิกา เสียงแซกโซโฟน เสียงกลอง เสียงโทรศัพท์ เสียงรถไฟ และทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างของเสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ใบงานนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันที่ใบงานนะครับ ใบงานนะครับคำชี้แจงบอกให้ นักเรียน แยกแหล่งกำเนิดของเสียงที่กำหนดให้ลงช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองช่องนะครับ เป็น เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ และเสียงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ เสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ก่อนนักเรียนลงมือทำนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนชื่อนะครับ ชั้นเลขที่ของนักเรียนให้สวยงามเรียบร้อยก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลงมือทำกันนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนมาดูนะครับที่ก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆก้อนแรกนะครับ เขียนว่าเสียงฟ้าผ่า เสียงฟ้าผ่านะครับ เสียงฟ้าผ่าเกิดจาก มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติครับ อ่าเป็นเสียงที่ เกิดจาก ธรรมชาตินะครับอ่านักเรียนก็เอามาใส่นะครับ ต่อไป เสียง โทรศัพท์นะครับ เสียงโทรศัพท์เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติครับ อ่าเกิดจาก มนุษย์สร้างขึ้นนะครับใส่ลงไปนะครับ ต่อไปนะครับ เสียงหมาเห่า เสียงหมาเห่านะครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ ใส่ลงไป ต่อไป เสียงฝนตก เสียงฝนตกนะครับเกิดจาก ธรรมชาตินะครับ ต่อไปนะครับ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ขันก็เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นอีกนะครับ ต่อไปนะครับ เสียงรถไฟนะครับเสียงรถไฟเกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นหรือมนุษย์สร้างขึ้นครับ อ่าเสียงจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เสียงแซกโซโฟนแซกโซโฟนคือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเสียงแซกโซโฟนก็คือเสียงที่เกิดจาก อ่าเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไป เสียงนกร้อง เสียงนกร้องเกิดจากอะไรครับ อ่า นกเป็นสัตว์นะครับเกิดจาก ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับใส่ลงไป ต่อไป เสียงกระดิ่ง เสียงกระดิ่งเกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นครับ อ่า เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไปครับ เสียงแตร <coughs> เสียงแตรก็เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไป เสียงกลอง เสียงกลองก็เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ อ่า และก้อนเมฆก้อนสุดท้ายนะครับ เสียงนาฬิกา เสียงนาฬิกาเกิดจากอะไรครับ อ่า เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ วันนี้ครูบอสก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ